ดังดวงตะวัน ไม่เคยทิ้งท้องนภา ดังดวงจันทรา ไม่เคยทิ้งฟ้า ราตรีผ่านกาลเวลา ล่วงมาจนถึง วันนี้ พ่ออยู่ตรงนี้ไม่ทิ้งให้เราเดียวดาย
สู้เพียงลำพัง พ่อเหนื่อยและล้าเกินพอแต่ใจไม่ท้อ ยังหอบเราไปใน ทุกที่พ่อมันพร่ำสอน ให้เราทุ่มสร้างความดี ไม่ยอมถอยหนีคอยยิ้มให้กำลังใจ หัวใจดังเพชรเด็ดเดี่ยวไม่เคยทิ้งเราให้โดดเดี่ยวแบ่งปันความฝันเดิมพันชีวิตให้เราได้เดินก้าวไป เราอยู่ข้างหลังได้เก็บเกี่ยวอย่าปล่อยทิ้งพ่อให้โดดเดี่ยวสู้เพียงลำพังคนเดียว ช่วยทำให้พ่อได้สุขใจ
หนึ่งชีวิต นำพาล้านคนไปสู่จุดหมายพวกเราทั้งหลาย พ่อคนเดียวช่วยกันจะได้ไหม รวมแรงพลัง สานฝันที่พ่อได้สร้างไว้
ให้พ่อผ่อนคลายสักนิดได้ชื่นใจ จะทำทุกอย่าง ให้ดี ที่สุด แม้ได้เพียงเสี้ยวหนึ่งที่พ่อทำไว้ ทำดีทุกอย่าง ให้ถึงที่สุด และต้องทุ่มให้สุดกำลังของหัวใจ หัวใจดังเพชรเม็ดเดียวไม่เคยทิ้งเราให้โดดเดี่ยวแบ่งปันความฝันเดิมพันชีวิตให้เราได้เดินก้าวไป เราอยู่ข้างหลังได้เก็บเกี่ยวอย่าปล่อยทิ้งพ่อให้โดดเดี่ยวสู้เพียงลำพัง คนเดียว ช่วยทำให้พ่อได้สุขใจ หัวใจดังเพชรเด็ดเดี่ยวไม่เคยทิ้งเราให้โดดเดี่ยว แบ่งปันความฝันเดิมพันชีวิตให้เราได้เดินก้าวไป
เราอยู่ข้างหลังได้เก็บเกี่ยวอย่าปล่อยทิ้งพ่อให้โดดเดี่ยวสู้เพียงลำพัง คนเดียว
ช่วยทำให้พ่อได้สุขใจ ให้รู้ว่าเรารักพ่อ แค่ไหน
ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ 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 ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ลำดับต่อไปเป็นพิธีกล่าวคำอาราธนาศีล บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่า ศีลเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้ง เป็นบ่อเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลาย และเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง บุคคลใดชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้ว จะเป็นเหตุให้เว้นจากความทุจริต จิตจะร่าเริงแจ่มใส และเป็นท่าหยั่งลงมหาสมุทร คือพระนิพพาน ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกล่าวคำอาราธนาศีลห้า โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิฏฐิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมา สีลังวิโสทะเย
สาธุกราบ กราบ กราบ ลำดับต่อไป เป็นพิธีกล่าวคำถวายธรรมศาลา สำหรับผู้แทนนำกล่าวคำถวายธรรมศาลาในวันนี้คือ กัลยาณมิตรณัฐกุลภัทร อิตายาม่า หันธรรมยังพุทธสาภควโต บุปภาคณมการังกโรมาเซ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังมะยัง ภันเต ธัมมสาลัง สะปะริวารัง นิยาเทมะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมัง ธัมมสาลัง สะปะริวารัง ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ธรรมศาลา พร้อมด้วยบริวารนี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ธรรมศาลา พร้อมด้วยบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ขอเจริญพร กัลยาณมิตร ณัฐกุลภัทร อิตายาม่า ที่ได้มาทำบุญกฐิน สร้างอาคารปฏิบัติธรรมสถาบันธรรมชัย ก่อนที่คุณโยมจะได้รับพรพระตามอริยประเพณีสืบต่อไปนั้น ก็ขอให้หลับตารวมใจ ตามตึกระลึกนึกถึงบุญกุศล ในวันนี้กันสักครู่หนึ่งนะ เราเป็นผู้มีบุญมากขนาดไหน คุณโยมลองคิดดูนะว่า คนบนโลกนี้มีตั้งหลายล้านพันคน แต่จะมีสักกี่คนที่โชคดีเหมือนกับเรา ที่ได้มาพบพระพุทธศาสนา ได้มีจิตกุศลศรัทธา มาทำบุญใหญ่ ซึ่งก็คือทำบุญกฐินเนี่ย เป็นมหากาลทาน 1 ปีก็มีแค่ครั้งเดียว และบุญนี้ก็เป็นบุญสร้างอาคารปฏิบัติธรรม สถาบันธรรมชัยด้วย ซึ่งสถาบันธรรมชัยเนี่ย ปรารภสร้างอาคารสถาบันธรรมชัยเนี่ย ก็เพื่อที่จะให้ญาติโยมที่มาทำบุญเนี่ย ได้บุญเยอะ ได้บุญมาก และประโยชน์จากการใช้อาคารแห่งนี้เนี่ย ก็จะสามารถใช้ประโยชน์ได้เยอะ เช่นทำอะไรบ้าง หนึ่งเลยก็เป็นที่สวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นของพระภิกษุสามเณรเนี่ย นับตั้ง 200 กว่ารูป แล้วก็เป็นที่ ปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา ยังไม่พอนะ ยัง ทำเป็นอุโบสถไปในตัวด้วย สามารถจัด งานสังฆกรรมของสงฆ์ เช่น จัดพิธีอุปสมบท แล้วก็ลงปฏิโมกข์ทุกวันพระใหญ่เนี่ย ยังไม่พออีกนะคุณโยม ยัง ทำเป็นที่ ทำพิธีกรรมของ งานพระพุทธศาสนาเช่นงานผ้าป่างานกฐิน แล้วก็งานสัมมนาเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาอีกเนี่ย คุณโยมก็ลองนึกดูนะว่าคุณโยมจะได้บุญขนาดไหน เพราะฉะนั้นต้องปลื้มต้องปิติให้มากๆ และอานิสงส์ของการถวาย โบสถ์ถวายวิหารเนี่ย เบื้องต้นเลยก็จะทำให้เป็นผู้ที่ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารบริวารสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน เกิดมาพบใดเนี่ยก็จะได้เกิดใน ปฏิรูปประเทศ เกิดในร่มเงาบวรของพระพุทธศาสนา ฉะนั้นหลวงพี่ขออนุโมทนาบุญด้วย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็จะได้พร้อมใจกัน ตั้งจิตอธิษฐาน โดยอาราธนาบารมีธรรมของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย พระอรหันตเจ้าทั้งปวง บารมีธรรมของ พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร หลวงพ่อธรรมชโยหลวงพ่อรัตตชีโว บารมีธรรมของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยุง ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย บารมีธรรมของพระภิกษุสามเณร ที่ได้สั่งสมเอาไว้ดีแล้วเนี่ย ก็ขอให้ประมวลรวมกันเข้าให้เป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลอภิบาลปกป้องคุ้มครองและรักษา ให้คนโยมจงมีแต่ความสุขความเจริญให้สุขกายสุขใจให้แข็งแรงร่ำรวย ให้สิ้นสรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัยสรรพเคราะห์ สิ่งไม่ดีต่างๆก็ขอให้มาลายหายสูญขอให้บุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูลให้ชีวิตบริสุทธิ์บริบูรณ์ตลอดไป ประกอบธุรกิจหน้าที่การงานขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องเอาไว้กินไว้ใช้ไว้สั่งสมบุญสร้างบารมีไม่รู้จะหมดจากสิ้น เป็นที่เคารพรักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิตขอให้มาลายหายสูญขอให้บุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูล ให้ได้สร้างบารมีอย่างเย็นๆทุกภพทุกชาติให้ได้ตามติดหลวงปู่หลวงพ่อพญาและหมู่คณะเนี่ย ไปสร้างบารมีทุกภพทุกชาติ อันหนึ่งเมื่อถึงคราวตาเจริญสมาธิภาวนา ก็ขอให้มีใจหยุดใจนิ่ง เข้าถึงพระธรรมกายที่สว่างไสว เป็นอัศจรรย์ทุกประการเทอญ ตั้งใจกรวดน้ำและรับพรพระเป็นภาษาบาลีสืบต่อไปนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโส ยะถามณิโชติ ระโส ยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ภวะ วันตารายโย สุขีทีคายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีทีคายุโก
ภวะสัพ
พิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมา วาทันติอายุวันโนสุขัง พลังรัตนาตยานุภาเว
นะรัตนา
ตยเตชะสาธุคาโรภาพยาเวราโสกาสัตุจุปัฏฐวา อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต
ชยเส
ทิทานังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุเทียจยสวะสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สาธุ
ตั้งใจบูชาพระโดยพร้อมเพียงกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะกราบ กราบ กราบ
สร้างบุญกันไว้มันไว้ไม่ทิ้งกัน หัวใจเรานั้นต่างผูกพันอยู่กับบุญ จะต่างกันเพียงไหนมากน้อยไม่สำคัญ ทุ่มกันสุดแรงกำลัง บุญเท่านั้นเป็นที่พึ่ง บุญคือกำลัง อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ บุญคอยนำทางชีวิต จากวันนี้ สร้างบุญกันไว้มันไว้ไม่ทิ้งกัน หัวใจเรานั้นต่างผูกพันอยู่กับบุญ จะต่างกันเพียงไหนมากน้อยไม่สำคัญ ทุ่มกันสุดแรงกำลัง บุญเท่านั้นเป็นที่พึ่งเท่านั้น บุญเท่านั้นเป็นที่พึ่ง